สวัสดีครับ หนึ่งในปัญหาสำคัญที่ผู้ใช้ iPhone และ iPad ต้องเจอกันอยู่เป็นประจำ นั่นคือพื้นที่ iCloud เต็มครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆ ก็มักจะเกิดจากขนาดไฟล์ในการสำรองข้อมูลมีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้พื้นที่ iCloud เต็มเร็วขึ้นครับ แต่จริงๆ แล้วยังมีการตั้งค่าอีกหลายๆ ส่วน ที่ส่งผลให้พื้นที่ iCloud เต็มเร็วขึ้น วันนี้เราไปดูวิธีง่ายๆ ที่ทำให้เพื่อนๆ ประหยัดพื้นที่บน iCloud ได้ทันที ไปดูวิธีกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆ กดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พื้นที่ iCloud เต็มอย่างรวดเร็ว โดยที่เราคาดไม่ถึงนั่นคือ บริการ iCloud Drive ที่ทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลต่างๆ เช่น รูป วิดีโอ ไฟล์ข้อมูล เอกสารต่างๆ เอาไว้ใน iCloud ทำให้สามารถเข้าถึงข้อมูลเดียวกันนี้จาก iPhone หรือ iPad ทุกเครื่อง รวมถึงคอมพิวเตอร์ Mac หรือ Windows ที่ใช้ Apple ID เดียวกันได้ทันทีนั่นเองครับ เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน แต่พื้นที่ในการจัดเก็บนี้ก็จะใช้พื้นที่เดียวกับ iCloud ถ้าเราเก็บไฟล์ไว้เยอะ พื้นที่ iCloud ก็จะถูกใช้ไปเพิ่มขึ้นทำให้ iCloud ของเราเต็มเร็วนั่นเองครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆจากอินเทอร์เน็ต แล้วเลือกเก็บไฟล์ไว้ใน iCloud Drive โดยไม่รู้ตัวทำให้รูป วิดีโอ ไฟล์ข้อมูล ไฟล์เอกสารต่างๆ ถูกส่งไปเก็บไว้ใน iCloud Drive จนทำให้เรางงๆไปเลยครับ ว่าทำไมพื้นที่ iCloud เต็มเร็ว ทั้งที่ไฟล์สำรองข้อมูลก็มีขนาดเพียงนิดเดียวนั่นเองครับ วิธีปรับแต่งแก้ไขในเรื่องนี้ทำได้สุดง่ายเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆ เปิดการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แล้วเปิดการตั้งค่าสำหรับ Safari ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปที่หัวข้อทั่วไป แล้วแตะเลือกรายการดาวน์โหลด จากนั้นให้เปลี่ยนจากการแตะเลือก iCloud Drive เป็นใน iPhone ของฉัน เพื่อให้เปลี่ยนมาจัดเก็บไฟล์ใน iPhone หรือ iPad ของเราโดยตรง โดยเรายังสามารถแตะอื่นๆ เพื่อเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บไฟล์ที่ต้องการได้อีกด้วยครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้ เพื่อนๆก็สามารถประหยัดพื้นที่บน iCloud ได้ง่ายๆ แค่เลือกเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาในเครื่อง แทนการเก็บไว้ใน iCloud Drive ลดปัญหา iCloud เต็มได้อย่างรวดเร็วแล้วครับ เพื่อนๆ อย่าลืมไปตั้งค่ากันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ